ถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะไม่ได้หนาแน่นขนาดลอนดอน นี่ก็จะเป็นที่ที่เอมมาบ่อยๆนะคะ จะพามาดูหอที่เอมอยู่ แนะนำให้มากับวินเลยค่ะ สะดวกง่ายไม่เทน้องกลางคันแน่นอนค่ะ ในตัวเมืองเนี่ยคนก็จะแอบเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น native กับนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนต่อที่นี่นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะไม่ได้หนาแน่นขนาดลอนดอนแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจะเข้าตัวเมืองเวลาที่จะซื้อของเท่านั้นนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์ละ2ครั้ง เพราะว่า ตัวเมืองกับมหาลัยเนี่ยมันคนละทางกันเลย
ถ้าให้เอ็มเปรียบเทียบว่า Leeds เหมือนจังหวัดอะไรของไทย ก็ขอเปรียบเทียบเป็นเชียงใหม่ละกันค่ะ เมืองเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือ แล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจของเวสต์ยอร์กเชียร์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ
ที่นี่ก็จะสามารถเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ที่เอมมาบ่อยๆนะคะ ใน City Centre ก็คือเป็นร้านกาแฟ ราคากาแฟน่ารัก ขนมอร่อย สามารถนั่งทำงานได้ด้วย จะพามาดูหอที่เอ็มอยู่นะคะ เป็นหอนักเรียน โดยรวมแล้วชีวิตของหอพักที่นี่ก็โอเคเลยค่ะ ตอนเข้าหอมาวันแรกนะคะ ก็เซอร์ไพรส์เรื่อง location นิดนึง พวก facility หรือว่าอะไรขนาดห้อง ขนาดเตียง พื้นที่ส่วนกลางเนี่ย เขาจะระบุไว้ในเว็บไซต์อยู่แล้ว จองเร็วก็จะได้ราคาที่มันดีกว่าค่ะ
โซนนี้จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ อาหารกันตายของเอมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูพาสต้าหรือว่าเป็นเส้นๆอะไรแบบนี้
ตอนนี้เนี่ยเอ็มก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ด้วย เป็นงานร้านอาหาร ทำพวกเสิร์ฟดูแลลูกค้า เป็นร้านอาหารไทยค่ะ ได้ฝึกภาษาที่สำคัญเนี่ยเราได้เงินค่าขนมอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่เอ็มอยู่นะคะ ขนาดห้องไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ก็พอดีอยู่คนเดียวอะค่ะ มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็มีในส่วนของเป็นโต๊ะทำงาน เอาไว้ให้เราอ่านหนังสือหรือว่าทำ assignment ตู้เสื้อผ้าก็จะเล็กๆแบบนี้ ซื้อราวแขวนมาใช้เองนะคะ แล้วก็มีเป็นมุมเตียงนอนค่ะ ก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลย ที่พี่เอ็มชอบเป็นพิเศษเลยเนี่ย ก็คือกระจกนะคะ เป็นกระจกเต็มตัวแบบนี้ ขนาดห้องก็จะอยู่ที่ 12 ตารางเมตร ส่วนขนาดเตียงเนี่ยเขาเรียกว่า small double bed นะคะ ถ้าให้เอ็มแนะนำนะคะ ก็คือถ้าใครบินมาคนเดียวเนี่ย มาซื้อที่นี่ดีกว่า พวก Argos หรือว่าอะไรแบบนั้น แต่ว่าสำหรับใครเนี่ยที่มีครอบครัวบินมาด้วย ก็แนะนำว่าหิ้วมาจากไทยก็จะได้คุณภาพดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเงินเพิ่มเติมที่นี่ด้วยค่ะ